วันนี้อยู่กับครัวคุณทีเอนะครับ วางชาม ใส่มาม่าเบสิกมากลูก แล้วก็ ใส่ ฝาห่อ นะลูกจำไว้นะ
สตาร์ทบน M1 ครับ สตาร์ทข้างบน แล้วก็คอยคน
อ๋อมีน้ำให้ด้วย
เดี๋ยวพอน้ำหยุดนะ กดเพิ่มเวลา กดเพิ่มเวลาตรงนี้ กดเติมน้ำนิดนึง
เฮ้ยเออเออ เยี่ยมมาก